สวัสดีครับผม ผมบ่าวโจ้บ้านคำสร้อยพี่น้อง มื้อนี้คือเก่าพี่น้อง พาพี่พาน้องมาไอ้กองข้าวยิงหนูคือเก่า ไอ้พอดีเสร็จสิ้นภารกิจการงานเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง ก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่า ไอ้แต่ก็บ่ได้เฮ็ดหมายใหม่พี่น้อง มาหยอดหมายเก่าหมายไอ้ข้างถนน ว่าไอ้เฮามาเบิ่งกันว่า มันพอสิมีตัวมีช็อตเด็ดให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่ง ไอ้ปี64อยู่บ่คือยังปี63บ่เนาะพี่น้องเนาะ เอา จังไดกะมื้อนี้มาผู้เดียวพี่น้อง ไอ้ หนุ่มอ้นกับไอ้ บ่าวนบเพิ่นติดภารกิจมาบ่ได้พี่น้องก็เลยบิดเดียว เฮามาลองลุ้นกันว่า ปีใหม่แล้ว ปี64แล้ว สิหมานคือปีเก่าบ่ อ๋อถาลุ้นกันพี่น้อง ไปติดตามกันเลยครับผม กับผมพี่น้อง เอามาหมายเก่าคือเก่าพี่น้อง หลังจาก บ่าวโจ้เสร็จภารกิจการงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กลับมา เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งคือเก่าพี่น้อง มากองข้าว ยิงหนูคือเก่าแล้วพี่น้อง นี่ก็ เป็นหมายข้างทางพี่น้อง นี่ หมายเก่าหมายเก่าพี่น้อง ลองมาลำเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิ ยังมีตัวบ่พี่น้อง นี่ เป็นหมายข้างถนนใหญ่นะพี่น้องเด้อ นี่มื้อนี้มาคนเดียวพี่น้อง ถ้า บ่มีช็อตเด็ดๆให้พี่น้องได้เบิ่งก็ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวโจ้มาคนเดียวพี่น้อง ว่าหนุ่มอ้นกับบ่าวนบเพิ่นบ่ว่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวโจ้ได้โชว์เดียวพี่น้อง กองข้าวเฮาพี่น้อง ยังบ่เห็นตัวพี่น้อง โอ้พี่น้องออกรีบดีรีบดีผลพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องเด้อ ภาพประชัดกะบ่ว่ากันนะพี่น้องเนาะ มาโจ ถ่ายมือหนึ่งมือหนึ่งถือ บังกะโพกพี่น้องอ่ะ ไปกันต่อพี่น้อง อ้าวพี่น้อง ว่าโจโยนบังกะโพกเส้น อันแรกเลยพี่น้องเห็นแต่ตาพี่น้อง อ่ะ เอามาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้นกันพี่น้อง โอ้ คือสิบ่ถือพี่น้อง พลาดพลาดพี่น้องพลาดโอ้ย เห็นแต่ตาพี่น้อง นี่ บ่เห็นพี่น้องบ่เห็น ถือว่าบ่ถือพี่น้องอ่ะไปลุ้นกองไม้ต่อเลยพี่น้อง พี่น้อง บ่ถือพี่น้อง รอรอบไม้พี่น้อง เอายางกลับไป หม่องเก่ากันพี่น้อง ไปลุ้นกันอีกรอบหนึงพี่น้อง หลังจากรอบแรก บ่าวโจโยนกระโพกใส่แล้ว บ่ถือพี่น้อง เฮาไปลุ้นกันรอบสองพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ สิหมานบ่หมานเฮา ไปรอลุ้นรอรับชมกันเลยพี่น้อง แต่รอบแรกยิง กระโบกไปแล้ว ยิงกระโพกไปแล้ว รอบหนึงพี่น้องบ่ถือพี่น้องเห็นแต่ตา อ่ะเฮาไปลุ้นกันเลยพี่น้อง ครับผมพี่น้อง สำหรับไอ้ มื้อนี้กะพ่อโจ ย่าง สามรอบสี่รอบแล้วพี่น้อง ได้เห็นหนูอยู่ ก็แต่หัวเว้นพี่น้อง ยิงแล้ว โยนกระโพกใส่แล้ว บ่ถืกพี่น้อง จักเป็นหนูน้อยหรือหนูใหญ่บ่าวโจกะ บ่เห็นโตคือกันพี่น้องเห็นแต่ตา นี่ก็เป็นรอบที่สี่แล้วพี่น้องเด้อ รอบนี้บ่าวโจว่าสิ ขึ้นเมือแล้วพี่น้อง นี่ คลิปนี้ บ่ได้โตให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน กับบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็มีได้แน่บ่ได้แน่ ลางหม่องกะ มันกะเบิดไปเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเฮาเลาะ เบิ่งกองออกไปเรื่อยๆพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวโจ้ก็สิกลับขึ้นเมือแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันต่อเลยพี่น้องไป ครับผมพี่น้อง กะ เดิกเติบเลยพี่น้อง มื้อนี้กะได้โยนกระโพกใส่เทื่อนึงพี่น้อง แต่บ่ถืก มื้อนี้ถือว่าบ่หมานพี่น้อง บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ แล้วคลิปหน้าบ่าวโจ้สิพาพี่น้อง ไปเบิ่งหมายใหม่พี่น้อง หมายเด็ดๆ หาช็อตเด็ดๆให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ แถมมื้อนี้มาผู้เดียว ไอ้หนุ่มอ้นกับไอ้บ่าวดกเพิ่น บ่ว่างพี่น้องติดธุระ อ่ะ จังได๋กะเฮาจั่งพ้อกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้กะลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับผม